เวทีการแสดงที่งาน วัดทองนพวันนี้นะคะบรรยากาศที่งานวัดนพคุณจังหวัดเพชรบุรีนะคะ มียุงด้วยนะคะ
ครับขอความกรุณาแล้วกันนะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับท่านใดจอดอยู่ตรงหัวโค้งตรงนี้นะครับ ทุกคันเลยนะครับ ขยับรถนะครับไปจอดโซนอื่นนะครับเพราะเดี๋ยวรถศิลปินนะครับเข้ามาจะไม่สะดวกนะฮะขอความร่วมมือด้วยนะครับ ผมเพราะว่าเดี๋ยวศิลปินเข้าไม่ได้จริงๆนะครับ ทุกคันเลยนะครับตั้งแต่ต้นเชือกไปถึงท้ายเชือกเลยนะครับ ผมขยับไปอยู่โซนอื่นโซนด้านหลังก็มีที่ให้จอดด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะต้อง ให้รถศิลปินเข้ามานะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ขยับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะขยับให้นะครับ ผมขอร่วมมือด้วยนะครับ
ขยับให้แล้วจะยุ่ง
ลืมแล้วกันนะครับรถท่านใดนะครับจอดอยู่ตรงหัวโค้งตรงนี้นะ
ดูสภาพแม่แม่ก่อนไลอันมานะ ไหนขอท่าเดินหน่อย แม่แม่ขอท่าเดินหน่อยก่อนไลอันมา ก่อนไลอันมาค่ะแม่จะเดินประมาณกี่ขาแม่อย่างนี้เรียกกี่ขา สามขา
ตัวช่วยสามขาสามขา
สามขาค่ะ
ของครูเกต
พอไลอันมาแม่ก็จะเหลือแค่ สองขา สภาพตอนนี้แม่แม่กำลัง เดินย่องเบาอยู่ค่ะ ดูบรรยากาศบริเวณงาน อันนี้เก้าอี้นะมีตั้งเต็มเลยนะคะ บริจาควัดนะคะ